สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพจห้วยแถลงก็อยู่ข้างหน้าของมณฑปพระพุทธศรีพิทักษ์ชนนะคะ ภายในบริเวณวัดหินดาด หรือวัดอุทัยมคาราม อยู่ที่ตำบลหินดาด อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็นี่เป็นบริเวณรอบๆของวัด ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเป็นต้นไม้สูงใหญ่นั่นก็คือเป็นต้นยางอินเดีย ข้างล่างก็มีสะพานไม้เอาไว้ให้สำหรับญาติโยมนะคะ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ตลอดจนทำกิจกรรม เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดู ด้านบนนะคะของ มณฑปแห่งนี้นะคะว่า ทำไมถึงมีความสำคัญเป็นพระพุทธรูป ที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเป็น พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอห้วยแถลงของเรานะคะ กล่าวได้เลยว่าใครจะมาที่ห้วยแถลงเนี่ยก็จะต้อง มาไหว้ พระพุทธรูปแห่งนี้ก่อนพระอาจารย์พุทธชาตินะคะพระเลขาของวัดอุทัยมคารามหรือวัดหินดาดค่ะ
ก็เจริญพรโยมแอดข่าว ร้อนห้วยแถลง ก็ประวัติความเป็นมาของวัดอุทัยมคารามเนาะก็ได้ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2408 พระพุทธศรีพิทักษ์ชนนี้ก็ โดยแหล่งกำเนิดอยู่ที่ปราสาทเมืองฝ้ายอำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะมากราบ ไหว้สักการะบูชา องค์จริง สวยสมบูรณ์แบบมาก ใบหน้าท่านจะ ยิ้มอิ่มเอิบแล้วก็การนั่งเจ็บลังเนื้อสีเขียวหินทรายละเอียดเป็นหน้าปก สามเสียนมีความสวยสด งดงามมากกรมศิลป์ ได้งดให้ปิดทองเพราะกลัว พื้นผิว พระพุทธศรีพิทักษ์ชนเกิดความชำรุดเสียหายก็ขอเจริญพรญาติโยมได้มา กราบไหว้ขอพรพระพุทธศรีพิทักษ์ชน แห่งวัดอุทัยมคารามแห่งนี้ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์สมัยธรวดีซึ่งเป็นคู่บุญคู่บารมี ของพระเดชพระคุณ ท่านพระครูธรหลวงพ่อพระครูธรนวกิจอดีตเจ้าวาดวัดอุทัยมคารามแห่งนี้อุทัยมคารามก็อยู่ติดถนนเส้น 226 ผ่านสี่แยกมาถ้ามาจากทางโคราชจะไปบุรีรัมย์ผ่านสี่แยกมาอยู่ฝั่งขวามือ จากสี่แยกมาก็ประมาณ300 เมตรน่าจะได้ จากก็ขอเรียนเชิญเจริญพร